สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ YouTube วันนี้จะมาขอคำแนะนำในการเลี้ยงหอยเชอรี่ค่ะ มือใหม่หัดเลี้ยง พี่ๆท่านไหนที่เคยเลี้ยงหอยเชอรี่ช่วยแนะนำหน่อยนะคะ มือใหม่ค่ะ กำลังเริ่มลงหอย แต่ในอ่างก่อนกะว่าจะก่อ เขาเรียกว่าก่ออะไรนะ เอาอิฐมาก่อเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็จะเลี้ยงในบ่อ ตอนนี้มีไข่แล้วนะคะ เพิ่งเริ่มค่ะ เพิ่งเริ่มนะคะ ยังเป็นมือใหม่ เนี่ยค่ะ แล้วก็อาหาร ให้อาหารหัวปลาดุกกับ เศษผัก แต่แตงโมนี่ชอบมาก แต่น้ำเน่าเร็ว แตงโมนี่แบบ โอ้โห นางกินกันแบบแป๊บเดียว แต่หอยนี่แบบโหไต่นะคะ ไต่นะคะ นางไต่แบบ โหไต่แบบ ชนิดแบบ หนีอะ ขนาดสูงนางยังหนีอะ ไม่เข้าใจนะคะ ไม่เข้าใจหอยเชอรี่เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ มีแต่ตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอ้งๆทั้งนั้นเลยค่ะ มีไข่แล้วเจ้าค่ะ ฝากด้วยนะคะ ดึงดึงดึง คือเยอะจริงๆนะคะ กำลังเอามาลงค่ะ กำลังทดสอบอยากเลี้ยงดูค่ะ โอเคนะคะ มีคำแนะนำยังไง มีคำแนะนำยังไงก็ ฝากไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ ว่าด้วยเรื่องการเลี้ยงหอยเชอรี่ค่ะ